3 ข้อเสียของการทานน้อยเกินไปช่วงลดความอ้วนนะครับ จริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ยสึกหรอทุกวันนะครับเช่นร่างกายเราเนี่ยมีผิวหนัง ที่ลอกตัวทุกวันถ้าเรากินโปรตีนไม่พอผิวหนังเราก็จะเป็นคลื่นๆไม่เนียนเรียบจับแล้วไม่นุ่มลื่นถ้าร่างกายของเราเนี่ยขาดโปรตีนนะไปซ่อมแซมแผลในกระเพาะอาหาร กรดบางครั้งหรือน้ำอัดลมของเราหรือว่าแม้แต่ น้ำส้มสายชูที่เราทานไปอาจจะไปกัดทำให้เกิดแผลเล็กๆในทางเดินอาหารแต่พอเรากินโปรตีนไม่พอร่างกายก็ไปซ่อมแซมไม่ได้ทำให้บางคนเนี่ยต่อให้กินอาหาร3มื้อแต่ก็เกิดโรคกระเพาะอาหารได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยโปรตีนที่กินไม่เพียงพอถ้าเราเข้าใจแบบนี้ในงานวิจัยนี้มีโอกาสลองไปอ่านดูนะครับสำหรับคนที่ชอบอ่านภาษาอังกฤษเพราะอ่านเรื่องนี้นะครับผมว่าดีมากเลยเพราะหัวข้อเขาก็คือเขาพูดถึง nutrition หรือสารอาหารทั้งหมดเลยนะครับที่น่าจะเกี่ยวพันกับการหายของแผลดังนั้นเวลาที่เราเข้าใจเรื่องการหายของแผลเราก็จะเข้าใจเรื่องการสร้างกล้ามเนื้อด้วยเราก็เข้าใจเรื่องสารอาหารที่ใช้ในการรักษาแผลในกระเพาะอาหารนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมทานอาหารเหลือแค่2มื้อต่อวันแต่ ไม่เป็นกรดไหลย้อนไม่เป็นโรคกระเพาะอาหารเหมือนตอนทาน3มื้อจำได้ไหมครับผมเคยเล่าว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เคยทาน3มื้อ แต่ทานไม่ตรงเวลาปรากฏว่าเป็นโรคกระเพาะอาหารและกรดไหลย้อนตั้งแต่ตอนเรียนแพทย์และตั้งแต่ประมาณ 15-16 ปีที่แล้วแล้วมันก็เป็นไปในหายมาตลอดเลยแล้วผมก็คิดว่าเป็นเพราะตัวเองทานไม่ตรงเวลาแต่จริงๆแล้วผมเพิ่งมาพบตอนหลังว่าอ๋อเป็นเพราะผมทานโปรตีนในอาหารน้อยเกินไปเพราะเวลาที่เราไปแคนทีนตามโรงเรียนแพทย์เนี่ยเวลาเราไปสั่งข้าวผัดกะเพราหมูสับก็จะได้ข้าวเยอะๆกะเพราแค่เนี้ย นิดเดียวคือโปรตีนน้อยมากเลยผมเคยนับดูย้อนหลังนะครับถ้าผมกินข้าวผัดกะเพราหมูทุกวันนะครับตอนเช้ากลางวันและเย็นนะผมจะได้โปรตีนวันหนึ่งแค่30 กรัมต่อวันเองซึ่งจริงๆแล้วร่างกายของผมหนัก60 กิโลกรัมเนี่ยต้องการโปรตีนอย่างน้อย60 กรัมต่อวันสังเกตเห็นไหมครับว่าเวลาที่เราสะสมการขาดโปรตีนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันทำให้อยู่ดีๆเราก็เป็นโรคกระเพาะเป็นกรดไหลย้อนผิวไม่เนียนเรียบใครมีอาการแบบนี้พิมพ์บอกผมหน่อยว่าเป็นอะไรกันบ้างนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยคำนวณโปรตีนเลยแล้วก็กินแค่อิ่มทุกวันทุกวันแล้วปรากฏว่าพอร่างกายขาดโปรตีนไปนานๆสะสมสะสมหลายๆปีเนี่ยก็เริ่มเป็นโรคกระเพาะไหมเป็นกรดไหลย้อนไหมบางคนอาจจะรู้สึกว่าผิวไม่เนียนเรียบบางคนอาจจะรู้สึกว่าผมเนี่ยหงอกเร็วบางคนอาจจะรู้สึกว่าจับแล้วผมแห้งบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผิวหนังหย่อนยานบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนื้อเหลวๆมีแต่ไขมันเต็มเลยเป็น skinny fat นะครับใครเป็นก็ส่งมาหน่อยนะเพราะว่าผมเคยเป็นคนนั้นผมก็เลยมาสารภาพว่าเวลาที่เราทานโปรตีนไม่ถึง1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมต่อวันหรือบางคนบอกว่าไม่อยากคำนวณเอาล้นๆก็ได้นะครับถ้าเราเข้าไปดูในงานวิจัยที่ทีมงานผมเปิดให้เมื่อกี้นะครับเขาบอกว่าอย่างน้อยโปรตีนต่อวันคือประมาณ50กรัม จำล้นๆเลย50 กรัมต่อวันแล้วเราก็กินอยู่ประมาณนี้บางวันอาจจะกินเกินหน่อยก็ไม่ต้องกังวลบางวันอาจจะกินต่ำหน่อยก็ไม่เป็นไรให้อยู่ประมาณ50 กรัมต่อวันเนี่ยแล้วเราจะรู้เลยว่ามันจะทำให้เราเนี่ยกะประมาณง่ายโดยที่ไม่ต้องคำนวณอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับเดี๋ยวทีมงานจะเอาภาพขึ้นแล้วแช่ไว้สักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับว่าเวลาที่ร่างกายขาดโปรตีนมันจะสะเทือนถึงส่วนไหนของร่างกายบ้างแล้วข้อ2เนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับผมพยายามเลือกความรู้ที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เลยโดยที่ต่อให้ผ่านไปอีก10ปีหรืออีก100ปีรุ่นลูกรุ่นหลานเราสามารถคุยเรื่องนี้กับใครก็ตามนะครับแล้วยังเป็นความรู้เดิมเพราะว่าผมพยายามจะเลือกอันที่มันเป็นหลักการไม่ใช่เป็นเรื่องของแค่ งานวิจัยฉาบฉวยเป็นอะไรที่ยังไม่แน่นอนไม่นะครับเขาพบว่าเวลาที่เราขาดโปรตีนติดต่อกันนานๆไม่ใช่วันเดียวนะไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยฉันขาดวันนี้ฉันจะเป็นไรเปล่าไม่ต้องนะครับมันจะต้องขาดไปสักระยะหนึ่งจนกระทั่งร่างกายซ่อมแซมไม่ทันก็จะสะเทือนไปในอวัยวะต่างๆแต่ ไม่ได้เป็นกับทุกคนนะครับหมายความว่าบางคนเป็นโรคกระเพาะบางคนอาจจะโปรตีนที่ผิวไม่พอทำไมรู้ไหมครับดูภาพนะครับในภาพนี้ที่ขึ้นสีขาวๆนะครับจะเขียนไว้เลยว่าถ้าเรานับปริมาณโปรตีนในร่างกายโปรตีนในร่างกายนะครับไล่ตั้งแต่ตำแหน่งที่มีโปรตีนมากที่สุดคือ muscle หรือกล้ามเนื้อ muscle มีโปรตีนในร่างกายทั้งหมดเนี่ย ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ 100% เนี่ย 60% โปรตีนจะอยู่ที่กล้ามเนื้อเสร็จปุ๊บลำดับถัดมา 20% โปรตีนจะอยู่ที่อวัยวะภายในทั้งหมดดังนั้นคิดตามนะเอาแค่2ข้อแรกก่อน ถ้าเราเนี่ยอยากสร้างกล้ามเนื้อ เรากินโปรตีนให้เพียงพอกล้ามเนื้อก็จะกระชับไม่หย่อนยานถูกต้องไหมหรือแต่ถ้าเรานะครับกินโปรตีนขาดไปกล้ามเนื้อก็จะค่อนข้างหย่อนแล้วถ้ามีโอกาสนะครับไปอ่านในงานวิจัยเขาจะบอกเลยว่าเวลาที่กล้ามเนื้อของเราเนี่ยขาดโปรตีนแล้วเราดันกินข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็นนะครับ ไขมันจะเข้าไปแทรกอยู่ในกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีความนิ่มและก็ไม่ค่อยกระชับ ลำดับถัดมาอันล่างนะครับ ไขมันที่อยู่ใน อวัยวะภายในสำคัญไหมสำคัญนะครับจริงๆแล้วในอวัยวะภายในควรจะต้องมีไขมันอยู่บางส่วนเพราะว่ามันช่วยหล่อลื่นเช่นถ้าใครเป็นหมอแล้วฟังผมอยู่นะครับก็จะนึกได้ว่าตอนที่เราเรียนกรอสหรืออาจารย์ใหญ่เนี่ยจะมีเขาเรียกว่า fat appendage ก็คือเป็นติ่งของไขมันเนี่ยล้อมรอบลำไส้อยู่เพื่อไม่ให้ลำไส้เนี่ยมันเสียดสีกันหรือพันกันดังนั้นไขมันก็มีประโยชน์นะครับในการทำให้เกิดการหล่อลื่นข้างในแล้วก็ช่วยนะครับเป็นพลังงานสำรองด้วยเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเราเนี่ยเขาเรียกว่า malnutrition หรือ malnutrition ก็ได้คือขาดสารอาหารเป็นเวลานานๆหรือขาดโปรตีนเป็นเวลานานๆอย่างเช่นคนที่ไปติดถ้ำไปติดอยู่ในทะเล ไปติดอยู่ในที่ไหนสักที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วไม่ได้ทานอาหารนานๆผลสุดท้ายอ่ะร่างกายก็จะค่อยดึงไขมันมาใช้ แต่พอดึงไขมันมาใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยร่างกายก็พยายามจะเก็บกล้ามเนื้อไว้สังเกตเห็นไหมครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเราขาดสารอาหารนะครับร่างกายก็จะเก็บกล้ามเนื้อไว้แต่ถามว่าใช้กล้ามเนื้อไหมใช้แต่ว่าใช้น้อยลงแล้วก็ใช้ไขมันนะครับเป็นหลักดังนั้นเราจะผอมลงแต่ถ้านึกถึงนะครับเรากำลังจำลองวิธีการลดความอ้วนโดยการ กินโปรตีนเท่าเดิมแต่ลดข้าวแป้งน้ำตาลลงเพราะอะไรเพราะเราอยากให้กล้ามเนื้อเหมือนเดิม ไม่ฝ่อลงไม่เหี่ยวนะครับหน้าไม่เหี่ยวนะครับคอลลาเจนอยู่ครบเรากินโปรตีนเท่าเดิมคือประมาณ50กรัมทุกวันนะครับโดยประมาณเป็นอย่างน้อยเสร็จปุ๊บเราลดข้าวแป้งน้ำตาลลงเพื่อให้ร่างกายดึงไขมันในช่องท้องทำให้พุงยุบลง ไขมันดึงจากต้นแขนทำให้ต้นแขนเล็กลงไขมันดึงจากต้นขากับก้นทำให้ต้นขากับก้นเล็กลงนั่นคือประเด็นว่าทำไมผมถึงบอกว่าการลดความอ้วนสูตรหมอทีมนั่งเฉยๆก็ผอมได้คือการกินโปรตีนให้ครบก่อนเพื่อไม่ให้เกิดข้อเสียในการเกิดกล้ามเนื้อฝ่อหรือว่าขมับตอบอย่าลืมนะตรงนี้เขาเรียกว่า temporalis muscle หมายความว่าเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงขมับถ้าเรากินโปรตีนไม่พอบางคนผอมแล้วขมับตอบมีใครบ้างที่ผอมแล้วขมับตอบมีใครบ้างที่ผอมแล้วแก้มตอบมีใครบ้างที่ผอมแล้วนะครับแล้วรู้สึกว่าผิวหนังหย่อนยานบ้างนะครับหรือรู้สึกว่าผิวหนังหน้าท้องมันแบบพับได้บ้างนะครับให้พิมพ์คำว่าหย่อนพิมพ์คำนี้มาหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ว่าทำไมมันมีลักษณะเป็นแบบนั้นนะ มีลักษณะเป็นแบบนั้น หลายคนอาจจะ คิดว่าเอ๊ะทำไมบางคนเป็นทำไมบางคนไม่เป็นเนี่ยนะครับประเด็นมันอยู่ที่ปริมาณโปรตีนนี่แหละถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราลดความอ้วนมา10กิโลกรัม เราอาจจะลดไขมันเยอะโปรตีนลดไม่เยอะแต่เพื่อนเราอีกคนหนึ่งลด10กิโลกรัมเท่ากันอาจจะเป็นโปรตีนในกล้ามเนื้อเยอะก็ได้นะครับสมมุติถ้าผิวหนังเราเหมือนกับลูกโป่งเหมือนกับผิวลูกโป่ง เวลาที่เราเนี่ยเคยมีไขมันกับกล้ามเนื้ออยู่ใต้แขนนึกภาพตามนะก็เหมือนกับ ผิวหนังเราก็คุมไขมันกับกล้ามเนื้อไว้แต่วันที่เราลดความอ้วนโดยการที่เราลดทุกอย่างลงหมดเลยรวมถึงขาดโปรตีนด้วยกล้ามเนื้อตรงนี้จะฝ่อลง พอกล้ามเนื้อมันฝ่อลงเสร็จปุ๊บอะผิวหนังมันไม่ได้หดตาม มันก็เลยเป็นลักษณะผิวหนังย้วยนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมผิวหนังย้วยเสร็จปุ๊บหลายคนบอกว่าแล้วถ้าเราอยากให้ผิวหนังหายย้วยทำยังไงเราต้องออกกำลังกายเพิ่มเติมเพื่อให้กล้ามเนื้อขยายใหญ่ขึ้นมา ไปพร้อมกับรอเวลาที่ร่างกายทำระบบที่เรียกว่าซ่อมแซมตัวเองหรือออโตฟากีเนี่ยค่อยๆกำจัดผิวหนังที่ ส่วนเกินออกไปดังนั้นสังเกตเห็นไหมครับว่าคนที่ลดความอ้วนเร็วๆนะครับแล้วปรากฏว่ากินโปรตีนไม่พอกล้ามเนื้อหายไปไขมันหายไปทำให้ผิวหนังหดตัวไม่ทันนั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องระวังนิดนึงเรื่องการกินโปรตีนช่วงลดความอ้วนเพราะไม่งั้นน่ะถ้าเราผอมลงแต่ผิวหนังเราย้วยเนี่ยเราจะได้ความผอมแต่เราจะขาดความมั่นใจเรื่องนี้สำคัญนะครับหลายคนอาจจะเป็นคือพอเราผอมลงแล้วผิวหนังไม่ค่อยกระชับแทนที่เราจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าเราผอมลงแต่กลายเป็นว่าเราขาดความมั่นใจเพราะเราผอมเสร็จปุ๊บผิวหนังมันย้วยผมจึงบอกว่าน้ำหนักคือภาพลวงตาไม่จำเป็นต้องสนใจน้ำหนักสนใจแค่ว่าเราหยิบผิวขึ้นมาหรือเขาเรียกว่า skin fold SKINFOLD นะ skin fold คือหยิบผิวขึ้นมาแล้วในทุกๆสัปดาห์ที่ผ่านไปผิวหนังเราที่หยิบขึ้นมาแบบนี้เป็นก้อนๆไขมันใต้ผิวหนังมันก็ค่อยบางลงเราก็จะหยิบมันได้น้อยลงน้อยลงน้อยลงอ่ะดูหยิบของผมก็ได้เนี่ยผมหยิบออกมานะครับถ้าเป็นแขนตรงนี้ทุกคนลองหยิบนะครับหยิบแขนตัวเองเนี่ยแล้วหยิบดูซิว่าผิวหนังเนี่ย หนาเท่าไหร่นะของผมเนี่ยหยิบผิวหนังพร้อมไขมันขึ้นมาเนี่ยจะหนาประมาณแค่ 4-5 มิลลิเมตรก็คือครึ่งเซนเท่านั้นแสดงว่าที่เหลือของผมทั้งหมดที่ผมกำอยู่เนี่ยคือกระดูกกับกล้ามเนื้อนี่คือวิธีการบอกว่าเราจะสามารถลดความอ้วน ได้ยังไงโดยที่ผิวหนังยังกระชับอยู่คือเติมโปรตีนเพื่อไปซ่อมแซมทุกอวัยวะนะครับเมื่อกี้มีกล้ามเนื้อใช่ไหม 60% โปรตีนอยู่ที่อวัยวะภายในอีก 20% ดังนั้นเวลาที่อวัยวะภายในเราเนี่ยขาดโปรตีนบางคนก็เลยเป็นแผลในกระเพาะอาหารบางคนก็เป็นแผลใน ทางเดินอาหารแล้วเป็นกรดไหลย้อนบางคนนะครับก็จะเป็นแผลแล้วรู้สึกว่าแผลหายช้าบนผิวหนังก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรไหมครับเพราะอีก 15% จะอยู่ที่เนื้อเยื่อเกี่ยวพันในร่างกายรวมถึงผิวหนังด้วยดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายขาดโปรตีนหมอหยกเคยบอกเราไว้ครั้งหนึ่งว่าทำให้แผลหายช้าทั้งแผลในร่างกายแผลผ่าตัดและแผลภายนอกด้วยบางคนลามไปถึงบนศีรษะด้วยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายขาดโปรตีนผมจะค่อนข้างหลุดร่วงง่ายจับปุ๊บหลุดเลยบางคนจับปุ๊บหลุดออกมาง่ายเลยบางคนผมขาดง่ายเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเคราตินมันถูกสร้างด้วยโปรตีนประมาณ 80-90% ดังนั้นเวลาที่เราดึงผมแล้วผมหลุดง่ายให้เดาก่อนว่าร่างกายน่าจะขาดโปรตีนมาสักระยะหนึ่งนะครับรวมถึงอาจจะขาดวิตามิน B5 B7 B9 หรือสังกะสีด้วยนะครับให้ไปเติมสิ่งนี้เข้าไปใช้เวลาประมาณ3เดือนนะครับหลายคนก็ถามผมว่าทำไม เราถึงต้องใช้เวลานานในการรอให้เส้นผมเนี่ยกลับมาฟื้นตัวอย่าลืมนะครับว่าร่างกายของเราเนี่ยเรากินโปรตีนเข้าไปวันหนึ่งได้ปริมาณจำกัด เรากินมากกว่านั้นเราก็อิ่มถูกต้องไหมแล้วร่างกายก็เอาไปใช้ได้จำกัดด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราใส่เข้าไปเท่าไหร่ก็ได้แล้วร่างกายเอาไปใช้ได้หมดไม่ใช่นะร่างกายใช้เวลาวันนี้สร้างนิดนึงพรุ่งนี้สร้างอีกนิดนึงพรุ่งนี้สร้างอีกนิดนึงนะครับแล้วเราตั้งใจจะกินโปรตีนไปเยอะสมมุติผมกินโปรตีนไปหมดแก้วเลยแล้วเราจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้นะเธอโปรตีนน่ะเธอต้องเข้าไปบำรุงเส้นผมฉันอย่างเดียวนะก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับอย่าลืมนะครับว่าโปรตีนเนี่ยพอเข้าไปในร่างกายร่างกายจะสำรวจเลยว่าเอ๊ะมีผิวตรงไหนต้องซ่อมแซมไหมก็เอาโปรตีนไปซ่อมแซมเส้นผมอ่ะไปซ่อมแซมส่วนหนึ่งแผลในกระเพาะไหมไปซ่อมแซมแผลในกระเพาะมีกระดูกไหมไปซ่อมแซมมวลกระดูกมีกล้ามเนื้อไหมไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อมีผิวหนังที่กำลังจะผลัดกลายเป็นหนังกำพร้าไหมไปซ่อมแซมผิวหนังดังนั้นพอเราเข้าใจแบบนี้เราก็เลยสามารถใช้เวลานานหน่อยต้องใช้คำว่าสามารถซ่อมได้แต่ใช้เวลานานหน่อยนะครับดังนั้นผมเลยให้เวลาไว้3เดือนสำหรับตัวเองเหมือนกันแต่ก่อนนะผมเคยเป็นคนที่ตรงกลางผมเนี่ยโบเลยนะครับเวลาจะหวีผมต้องหวีเป๋ๆแบบนี้เพราะว่าถ้าไม่หวีเป๋ๆแบบนี้ผมตรงนี้จะบางมากแล้วผมรู้สึกว่าเสียความมั่นใจแต่ผมใช้เวลาเติมโปรตีนเข้าไปเติมวิตามิน B5 B7 B9 ใครอยากดู B5 B7 B9 ไปดูใน NuCB ก็ได้มีเขียนไว้นะครับไปดูได้หรือจะดูในเวโปรตีนก็ได้พิมพ์คำว่าโปรตีนแล้วก็ไปสอบถามทีมงานขอดูฉลากได้มันจะมี B5 B7 B9 อยู่นะครับซึ่งตัวนี้มันจะไปกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ย ซ่อมแซมผิวผมเล็บนะครับเพิ่มเติมไปดูเป็นความรู้แล้วกันนะครับข้อที่3นะครับคือหลายคนอาจจะเป็นห่วงว่าจริงไหมที่เรากินโปรตีนน้อยนะครับเกินไปนานๆเนี่ยทำให้ร่างกายเราเผาผลาญลดลงผมบอกว่าข้อนี้ถูกต้องเพียงแต่ว่านะครับต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเน้นคำนี้นะครับการที่เราขาดโปรตีนไปแค่วันหนึ่ง2วัน3วันไม่ได้หมายความว่าร่างกายจะมีอัตราการเผาผลาญลดลงทันทีเพราะว่าร่างกายยังมีกล้ามเนื้อร่างกายยังมีโปรตีนข้างในร่างกายยังมีเวลาในการปรับตัวผมให้เวลาไว้4วันทำไมผมให้4วันเดี๋ยวให้ทีมงานเอาภาพขึ้นให้ดูนะครับปกติแล้วอะร่างกายนะจะแทบไม่ใช้กล้ามเนื้อเลยนะครับใช้อย่างมากก็ใช้พลังงานจากโปรตีนหรือกล้ามเนื้อเนี่ยในการสลายมาเป็นพลังงานตอนที่เราทำ fasting เนี่ยแค่ 5-10% จะมีตัวเลขเขียนไว้ผมเนี่ยเอาปากกาดาวด้วยตัวเองเลยนะครับเขาเขียนว่าร่างกายเนี่ยจะเปลี่ยน โปรตีนมาเป็นพลังงานไม่เกิน 10% นะครับโดยผ่านระบบที่เรียกว่า gluconeogenesis ดังนั้นสังเกตเห็นไหมครับว่าร่างกายนะเวลาที่เราทำ fasting วันใดก็ตามร่างกายอาจจะดึงโปรตีนส่วนเกินอาจจะดึงโปรตีนในกล้ามเนื้อโปรตีนจากตรงนั้นตรงนี้มาเป็นพลังงานไม่เกิน 10% ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่แค่ 5% เท่านั้นดังนั้นทุกคนสบายใจว่าเวลาเราทำ fasting ร่างกายไม่ได้ดึงโปรตีนออกมาใช้จนกระทั่งร่างกายเกิดการบาดเจ็บเยอะมันจะดึงออกมาแค่ปริมาณเล็กน้อย อีกที่เหลือ 90% ถึง 95% มาจากไหนผมติ๊กไว้เช่นกันอยู่บรรทัดบนเขาเขียนว่า fat storage หมายความว่าเวลาที่เรานะครับทำ fasting อย่างเช่น fasting ง่ายๆคือสมมุติว่า วันนี้ใครกินอาหารมื้อเย็นแล้วตอน6โมงเย็นหลัง6โมงเย็นพอร่างกายใช้ปุ๊บก็จะมีช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้ทานอาหารนะครับอาจจะคิดง่ายๆครับกิน6โมงเย็นร่างกายย่อยแล้วใช้หมดและตอนเที่ยงคืนแล้วกันเลือกเลขกลมๆแล้วหลังเที่ยงคืนก็เป็นเวลา fasting ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดก็คือเราไม่ได้ทำ fasting จริงๆไม่ใช่ร่างกายเราทำ fasting ทุกวันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าใครกินอาหารมื้อเย็นเร็วก็จะทำ fasting นานหน่อยตอนกลางคืนใครกินอาหารมื้อเช้าช้าเช่นเลยไปตอนเที่ยงเราก็จะทำ fasting ช่วงเช้าจนถึงตอนเที่ยงด้วยดังนั้นจริงๆมนุษย์ทุกคนทำ fasting อยู่แล้วร่างกายของเราก็เลยใช้พลังงานหลักๆเนี่ยตอนที่ท้องว่างหรือข้าวแป้งน้ำตาลไม่พอ 90-95% จากไขมันดังนั้นสูตรหมอทีมที่เคยแนะนำไปตลอดก็คือกินโปรตีนให้พอประมาณ50กรัมต่อวันแล้วพยายามลดข้าวแป้งน้ำตาลลงจนถึงจุดหนึ่งที่ร่างกายดึงไขมันมาใช้ซึ่งอันนี้ไม่เท้าความแล้วกันนะครับค่อนข้างจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเรื่องนี้นะครับแต่ว่าให้เล่าให้ฟังแบบนี้พอจะมองเห็นภาพว่าอ๋อพอเราลดข้าวแป้งน้ำตาลลงก็เลยทำให้เราเนี่ยค่อยๆดึงไขมันมาใช้หลายคนก็ถามว่าแล้วถ้าอยากทำ fasting แบบ1วัน2วันแบบที่มีผู้เชี่ยวชาญแนะนำทำได้ไหมผมบอกว่า 1-2 วันก็พอทำได้แต่ไม่ควรเกินนะครับ2วันและเพราะว่า peak เนี่ยมันจะค่อยๆเกิดขึ้นประมาณเนี่ยหลังวันที่2 3 4พวกนี้เวลาที่เราเนี่ย ทำ fasting ติดกัน1วัน2วัน3วันเนี่ยมีงานวิจัยเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเวลาที่ผ่านไปจนทั้งถึง4วันเนี่ยร่างกายจะลดอัตราการเผาผลาญลงประมาณ20 แคลอรี่ต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมต่อวันผมคำนวณง่ายๆอันนี้เป็นความรู้แบบระดับ high class เลยนะครับวันที่4เนี่ยร่างกายจะเริ่มค่อยๆลดอัตราการเผาผลาญพลังงานลงนะครับโดยอัตราการเผาผลาญพลังงานจะลด เอา20นะครับใครอยากคำนวณนะครับว่าเอ๊ะถ้าท่านอดอาหารไปนานๆนะครับทำ fasting ไปนานจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาบอกว่าถ้าเราไม่กินอะไรเลยดื่มแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวสมมุตินะครับเอา20คูณด้วยน้ำหนักตัวสมมุติว่าผมน้ำหนัก60นะครับอัตราการเผาผลาญนะครับจะลงไปนะครับต่ำลงได้นะครับ โดยการเอาตัวเลขนี้20คูณ60ก็คือของผมเนี่ย1,200 ดังนั้นแสดงว่าถ้าเรานะครับ ค่อยๆทำ fasting ไป1วันอัตราการเผาผลาญยังไม่ลดเท่าไหร่นะครับ2วัน3วันก็ยังดูปกติแต่พอเข้าวันที่4อัตราการเผาผลาญจะลดลงไปนะครับประมาณ 1,200 แคลอรี่ต่อวันแสดงว่านะครับร่างกายเนี่ยลดอัตราการเผาผลาญพลังงานลงเพื่ออะไรครับเพื่อ เก็บกักไขมันและกล้ามเนื้อไว้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกว่า เวลาที่เราลดข้าวแป้งน้ำตาลลง เราไม่จำเป็นต้องสติ๊กถึงขั้นกังวลก็ได้ เพราะถ้าเรารู้สึกว่าเราลดข้าวแป้งน้ำตาลลงมาแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเราทนไม่ไหวอะเรากลับไปกินเพิ่มขึ้นนิดนึง แล้วค่อยๆลดข้าวแป้งน้ำตาลลงมาใหม่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องลดข้าวแป้งน้ำตาลเท่ากันทุกวันก็ได้ บางวันอาจจะเยอะหน่อย บางวันอาจจะน้อยหน่อยสังเกตจากร่างกายก็ได้นะครับ เพราะถ้าเราเข้าใจก็คือร่างกายเราก็จะค่อยๆปรับตัว เราก็จะค่อยๆปรับตัวนะครับทำให้ร่างกายงงๆหน่อยนะครับเขาเรียกว่าหลอกร่างกายให้ผอมลง
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook IG TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ